ตอนนี้นะครับตามุตามิเขาวิ่งไปแล้วเขาก็กระโดดแล้วเขาก็ จับปืนจับปืนยิงโดนเม็ดหนึ่งแล้วเขาก็ ยิงไม่โดน ฝั่งนี้เขาตั้งพิโลยิงมันไม่มันไม่ล็อกเป้านะครับท่านผู้ชม โดนตัวสองเม็ด หมัดต่อยนะครับโป๊ะไม่โดนเพื่อนล้าไปหนึ่งที ยิงไม่โดนนะครับ ตอนนี้เขากำลัง เล่นกันนะครับ
First blood.
ต้นเกมเขายังไม่รู้นะครับต้องดูท้ายเกมนะครับ ต้นเกมเขาเล่นไก่
Double kill.
ต้องดูท้ายเกม ยิงปืนตึมเลย แต่ตอนนี้มันเป็นสี่สี่ธรรมดานะ เนี่ย ช็อตนี้ผมตายนะครับท่านผู้ชม ช็อต อันนี้มันยังไม่ทันตั้งหลักยังไม่รู้เลยว่าศัตรูอยู่ตรงไหน ดูช็อตเนี้ย ยิงว่าวปุ๊บศัตรูอยู่ไหนไม่รู้ มันก็มายิงซ้ำผม
First blood.
ตอนนี้ผมเจอแต่คน เล็กน้อยๆอ่ะแล้วก็ตอนนี้มีคนออกไปคนหนึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยมันออก ตัวนี้มันก็เล่นไก่ แต่มันไม่ได้ไก่มากหรอก
Double kill.
อันนี้เขาโดนยิงตายนะครับ
Triple kill.
ตอนนี้ผมก็จะเล่นเอาจริงแล้วนะ ดูปืนผมด้วยล็อกแรกที่ผมตึง โดดได้โคตรเวอร์เลย ปึ้ม เม็ดเดียว
First blood.
เออวิ่งไปนะครับท่านผู้ชมวิ่งไปปุ๊บยิงไป โดนหัว ตอนนี้เพื่อนเขาดาวไปหนึ่งนะครับ เขากระโดดปุ๊บแตก โคตรตึงอ่ะ เขาเซตระเบิดปุ๊บ มันกระโดดลงมา เขาเปิดโคโน่ เขายิงว่าไปเขามันกลางโคโน่ปุ๊บวิ่งออกโคโน่ ตั้งไอวอล ยิงเก็บหมดตี้ ตอนนี้มาล็อกที่ สี่นะครับ เขาปาระเบิดเช็คไปว่าจะมีคนหรือไม่ไม่มีคนเขาก็เลย วิ่งออกไป แล้วเขาก็วิ่งไปปุ๊บ แล้วเขาก็เซตระเบิด แล้วมีตัววิ่งมาเขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไง เขาวิ่งปุ๊บหัวแตก
First blood.
มีตัวอยู่ข้างบนเขาจะทำยังไงมันเป็นตัว บาเลต
Double kill.
เขาซ้ำตัวที่เขายิงไป ตอนนี้เขาฆ่าไป ห้าตัวนะครับ มีตัวปุ๊บปุ๊บแตก
Double kill.
ล็อกนะครับเกือบตายนะครับแต่เขาซื้อที่นั่นมาที่ซื้อตัวเอง
Triple kill.
อันนี้เมื่อกี้มันเป็นใครก็ไม่รู้เวลาตั้งแล้วมันก็เหมือนเดินพันยาแต่ผมไม่ได้โปนะครับ
Triple kill.
วงเหมือนจะมาแล้วเขาวิ่งไปตรงซอกไอ้วอลเขาเปิดโคโน่แล้วเขาก็เห็นคนอยู่หลังต้นไม้ปั๊บวิ่ง เรียบร้อยนะครับ มาล็อกที่ ล็อกที่ห้านะครับล็อกสุดท้าย เหมือนเขาจะ จะซื้อใช้ปืนเดิมนะครับ เขาวางด้วย ตัวตึง เขาเซตระเบิดไปในบ้าน วิ่งออกปุ้มโดนดาวหนึ่งเขาวิ่งออกไปต่อเซตระเบิด ปาต่อ ไม่โดนนะครับ เขาวิ่งเข้าไปในบ้านยิง น็อกหนึ่ง น็อกสอง น็อกสาม เขารู้ว่าศัตรูอยู่ตรงนั้นเขาตั้งไอ้วอลออกไปแล้วเขาก็อ้อมหลังนะครับ เขาวิ่งออกมาปุ๊บกระโดด ชนะ